สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็สิ้นเดือน มกราเอ้ย กุมภาสิที่หนึ่งกุมภาพอดีก็จะได้มาทำ Favorite กันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ทุกอย่างที่ลี่ใช้มาเพิ่งได้มาไม่นานแต่รู้สึกว่าโดนแล้วก็ชอบมากๆนะคะ ลี่ขอเริ่มจากสกินแคร์นิดนึง ปกติไม่ค่อย work กับสกินแคร์เท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ไปได้มา Body Butter ของ The Body Shop นะคะ เป็น กลิ่นวานิลลา ขอบอกว่าปกติอ่ะจะไม่ชอบอะไรกลิ่นหวานๆเลย แต่ว่า รุ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าเหมือนทาแล้วผิวจะเหมือนกินคุกกี้อะค่ะ มันแบบจะดูนุ่มนวลหอมละมุนละมุน แบบว่าอุ๊ยมันหอมไม่ได้แบบกลิ่นวานิลลา หวานหวานจนวีชวนเวียนหัวมันแบบละมุนละไมแล้วแบบพอซื้อมาแล้วมันลดราคาด้วยลี่ก็เลยซื้อมาแล้วลองใช้แล้วผิวก็ชุ่มชื้นเพราะว่า Body Butter ทั้งหลายที่ของ The Body Shop มันดีทุกรุ่นอยู่แล้วมันแล้วแต่ว่าคุณชอบกลิ่นอะไรไม่ชอบกลิ่นอะไรนะคะ ส่วนถือว่าเป็น Favorite ลี่มาทั้งเดือนเลยทั้งเดือนตั้งแต่มกราแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าซื้อมาช่วงคริสต์มาสนะคะ อันนี้อันแรกเลยนะคะ ส่วนอันที่สอง item อันที่สองเป็นเอ่อ makeup เอ่อ บี บี Compact นะคะ ซึ่งได้มาจาก Mimi Box นะคะเอ่อนี่ลี่ทำเอ่อ unboxing Mimi Box กับพี่ปูจ๋าไปแล้วอันนึงนะคะ เดี๋ยวลี่จะลิงก์ไว้ข้างล่าง แต่อันนี้มันเป็นเอ่อ เอ่อ บี บี Compact ที่ได้มาจาก Mimi Box อันนั้น ซึ่งพี่จ๋าเป็นคนเอ่อให้ของขวัญวันคริสต์มาสของลี่มาแล้วก็ปลื้มมากของไอ้ บี บี นี้ เพราะว่ามันทำให้ เอ่อ บี บี อันเนี้ยมันจะรู้สึกว่าทำให้ผิวหน้าลี่เนียนขึ้น รู้สึกว่าทำให้สิวลี่เกิดขึ้น แล้วก็จะทำให้หน้าสว่างไสวขึ้น โอเค ตอนนี้อาจจะมีสิวนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเอ่อเป็นฮอร์โมนสักอย่างนะคะ แต่ว่าตอนช่วงแรกๆที่ใช้ไม่ไม่เป็นอะไรเลย แล้วใช้บ่อยใช้ทุกวันด้วย แล้วก็รู้สึกว่าผิวเนียนมากสะอาดสวยสว่างไสวมากนะคะ อันนี้ก็แนะนำกันเลยเป็น Favorite ใช้มาทุกเดือน ส่วนอันต่อไปเป็น ของ I เอ่อเป็นเรียกอะไร Maybelline นะคะ Color Tattoo นะคะ อันนี้เป็นสี บี อี หนึ่ง ซึ่งเป็นสีออกแนว ขาวๆ มุกๆนะคะ นี่ก็ใช้มา ตลอดทุกเกือบทุกวันเลยอะคือใช้ทาเป็นเบส แล้วก็เอ่อทำให้ สีทุกอย่าง pop up ขึ้น ดูสวยขึ้นบนตา แล้วก็มันจะดูแบบมีวาวประกายนิดๆ ซึ่งไม่ได้ดูวิ้งแต่มันดูแบบ เหลือบๆ สวยๆ มีเงา ลี่ชอบแบบลุคแบบเหมือนดู wet ๆเนี่ยค่ะ ก็อันนี้เป็นอะไรที่ดีมาก ซึ่งหาซื้อขายที่เออหาซื้อที่เยอรมันไม่ได้นะคะ ต้องไปซื้อที่เมืองไทยโดยเฉพาะ แต่เดี๋ยวใกล้จะไปแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อตุนมาอีกอันหนึ่งเนาะ ส่วนอันต่อไปซึ่งก็ใช้มานานเกือบทุกวันเกือบบ่อยมาก Stila อันนี้มันเป็นอยู่ใน Favorite ของปีด้วย อันนี้ก็คิดว่าจะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกวันถึงสิ้นปีหน้านี่ก็จะใช้แล้วก็จะซื้อมาใหม่ด้วย คือเป็น Stila เอ่อ Eyeshadow สี Kitten นะคะ แต่ขออนุญาตไม่เปิดเพราะว่ามันเอ่อ เขาเรียกอะไรมันมันแตกหมดแล้ว อุ้ยยังไงมันมันฝาก็แตกข้างในก็แตกซึ่งไม่ได้ทำหล่น มันรีบเกือบจะวางวางถวายไว้อยู่แล้วแบบวางไว้ดูรักษามันดีมาก แต่มันก็แตกเองนี่ไม่รู้ว่าทำไม packaging มันไม่ดีแล้วผลิตภัณฑ์มันถึงขนาดนี้ แต่ว่ามันทำให้ทำเป็นไฮไลท์ได้ทำเป็นอายแชโดว์ที่สวยงามได้ วันนี้ลี่ทาเป็นไฮไลท์มันก็จะดูแบบวาวๆดูผิวเนื้อนวลฉ่ำๆหน่อยๆนะคะ ซึ่งดีมากแต่ลี่บอกขอแนะนำให้ใช้กับ ปลาเอ่อแปรงที่มันเป็นไฟเบอร์นะคะ คือแบบมันจะได้ดูแบบ ไม่ไม่ไม่เยอะเกินไปนะคะ อุ้ยนั่นนั่นนั่นลงใหม่ <laughs> ส่วน item อันต่อไปเป็น lip product นะคะของ เอ่ออันนี้เป็นเอ่อ lip product ของ Nuxe นะคะ เป็น lip balm เพราะว่าช่วงหน้าหนาวอ่ะค่อนข้างอากาศมันก็ค่อนข้างหนาวทำให้ปากแห้ง chappy ง่ายๆแล้วลี่ใช้ Nuxe อย่างเดียวถึงจะเอาอยู่นะคะเพราะมันจะเป็น lip balm ที่มีเอ่อมัน จะมีส่วนผสมขี้ผึ้งเอ่อแล้วก็มีทั้งกลิ่น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรส้มด้วยในในตัวแล้วทำให้ผิวปากชุ่มชื้น ส่วนมากคนเขาก็จะไม่ค่อยชอบทาตอนกลางวันกันเพราะมันจะรู้สึกหนักกับปากไปแต่ว่าปากลี่มันรับได้หนักปากลี่มันหนักอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยโอเคกับมันเลยนะคะ ก็คือชอบแล้วใช้ได้ตลอดเวลาช่วงหน้าหนาวนี้ก็ใช้บ่อยมากใช้ใช้มาทั้งเดือนใช้ทุกวันนะคะ ส่วนลิปสติกที่โปรดปรานมากเดือนนี้ คือเป็นลิปสติก drugstore เลยคราวนี้แบบไม่ไม่ได้ high end เพิ่งไปอันนี้ของยี่ห้อ Peach Fine นะคะ มันจะเป็นสี Cheeky Lips นะคะ สี สามสิบ แต่บอกว่า <laughs> จะบอกว่ามันไม่มีสีนี้แล้วในตลาดนะคะ แต่ว่ามันก็น่าจะหาคล้ายๆกันง่ายๆ มันจะออกแบบว่าสี pink pink shocking pink นิดนึง Barbie pink นะคะ คือทาไปแล้วเราผสมกับสีปากของตัวเองมันจะดูไม่ได้ pink ขนาดนั้น มันจะดูแบบเอ่อ nude nude pink pink nude nude ไปอีก ส่วนอีกอันนึงเป็นสีของ Wet n Wild นะคะ สี Bare It All คือเป็นสี matte ที่ค่อนข้างสวยแล้วที่ชอบตรงที่สีโดยเฉพาะเลย เพราะว่าที่จริงอ่ะอยากได้สีของ แม็ก มา ซื้ออยากได้สี Spirit มาก แต่ว่าคือคนอื่นเขาบอกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับลี่ แล้ว พอคิดไปคิดมามันก็ไม่เหมาะจริงๆ แล้วราคามันก็สูงไปก็แต่ว่าก็อยากได้อะคือมันมันคนมันอยากได้สีเนี้ยจะทำยังไงได้ก็เลย เอางี้ซื้ออันถูกกว่าหน่อยละกันไม่ต้องเอาสีสปิริตเลยว่ามันเป็น dupe กันได้อยู่ก็เออเอาอันนี้มาแล้วพอใช้ใช้ไปใช้มาเออก็ผสมกับผสมนี่ผสมนั่นก็สวยดีแล้วชอบด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยของ Wet n Wild นะคะ ราคาถูกด้วย ส่วน item อันสุดท้ายซึ่งก็ไม่ได้มานานเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งสั่งมาจาก เว็บไซต์อันหนึ่ง เอ่อช่วงคริสต์มาสเพิ่งได้มานะคะ เป็น Charlotte Tilbury Rock and Kohl เอ่อ Bedroom Black นะคะ สี Bedroom Black นะคะ เป็น eyeliner เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะขยายเนาะ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรจำไม่ได้หรอก คือมันทาสำหรับเขียนใต้ตานะคะ คือเอ่อแล้วลี่ชอบมา tight line ตา ซึ่งมันดำแล้วนุ่มแล้วเนียนมาก ติดทนนานไหมก็ติดทนนานระดับหนึ่งสำหรับถ้ารีด tight line ตาด้านบนนะคะ แต่ถ้า tight line ตาข้างล่างถึงเซตแล้วถึงอะไรแล้วมันไหล คือเป็นแพนด้าตลอดเวลา อันนี้ไม่ค่อยชอบตรงนั้น แต่ว่าถ้าอยู่ข้างบนน่ะ อยู่บนเปลือกตารีปุ๊บมันจะสวยแล้วมันจะเออโอเคทำ smoky eye ทำอะไรแบบฟุ้งๆได้สวยมากๆเนอะ คืออันนี้ก็ใช้แบบค่อนข้างเยอะแล้วอ่ะ ดูเหลามันหลายหลายรอบแล้วเนี่ย สงสารมันแพงด้วยอ่ะ ไม่รู้แต่ว่าไม่รู้จะซื้อใหม่นะ แต่ชอบอยู่อันนี้นะคะ คืออันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ลี่ใช้มาช่วงเวลาตั้งแต่ January February ทั้งเดือนมานะคะ คือชอบจริงๆ แล้วก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ก็ยังไงก็ขอติดตามชม Favorite อันต่อไปที่ลี่จะทำเดือนหน้านะคะ ถ้า ใครมีแนะนำมี tips and tricks อะไรก็ขอเขียนไว้ข้างล่างแล้วกันนะคะ ถ้างั้นเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย